สวัสดีค่ะ นี่หอยแมลงภู่ 200 แกะได้ส่ำนี้ นี่ผัดพริกเผา ใบบัวละพางามๆ อ่อนๆ นี่ แกะเอาแต่เนื้อมันอวบๆ หวานๆ เด้อพี่น้องเด้อ กะเพราหอยแมลงภู่ หอยแมลงภู่ผัดพริกเผา แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ คันเฮาอยากแซ่บเฮาก็เอาไปทอดเด้อ ผัดกะเพราแซ่บ ทอดกรอบๆ ก็เอามาผัดกะเพรา สิแซ่บขนาดเลยเด้ เฮาอย่าผัดจั่งซี้ คันมักกินกรอบๆ นะ เอาลงไปลงทอด ทอดให้มันแห้งจักหน่อย แล้วก็เอามาผัดกะเพรา อู้ย กินนี่ รับรองเลยล่ะ แซ่บขนาด แซ่บอย่าบอกไผเด้อพี่น้องเอ้ย นี่หอยแมลงภู่ผัดกะเพรากรอบๆ คันเฮาผัดเปียกๆ มันสิบ่ค่อยเป็นเปียกๆ มันสิบ่ค่อยอันนี้ปานใด ถ้าผัดกะเพราแห้งๆ นะ กรอบนะ อร่อย อร่อย อร่อยมากๆ เลยนะคะ นี่ ผัดพริกเผาก็อร่อย ใครชอบ ผัดพริกแกงก็อร่อยเนี่ย 200 บาท แกะเนื้อได้ขนาดนี้ แล้วเราก็จะทำเป็นถุงเป็นถุงไว้ เขามาสั่งเราก็จะจับโยนลงกระทะ บ้อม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 เลย ผัดโซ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  เตรียมให้มันเรียบร้อยก่อนเนาะ ถ้าเราเตรียมให้เรียบร้อย เวลามาวุ่นวายมาก เพราะเราอยู่คนเดียว เราต้องสู้ชีวิต ทำให้มันเรียบร้อยสะอาดสะอ้าน จะได้ทานน่าทานน่ากิน แซ่บๆ เด้อค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ หอยแมลงภู่ผัดกะเพรา หอยแมลงภู่ผัดพริกเผา จานละ 50 บาท บวกไข่เจียวก็ 55 บาท ตามตลาดมีขายเยอะแยะ บ่อึดบ่อยากเด้อพี่น้องเอ้ย ผัดพริกเผาเฮงกะแซ่บ ใส่ใบบูรพางามๆ เนาะ เบิ่ง อ่อนๆ ไป เฮาย่างไปเบิ่งเศรษฐกิจพอเพียงเฮาฮอดไสละ
มันจะมาพร้อมกับความยิ่งใหญ่ยิ่ง
เป็นจั่งใดเนาะ เศรษฐกิจพอเพียงเฮา ไปฮอดไสละ นี่เศรษฐกิจพอเพียง อยู่แบบพอเพียง นี่ ตะไคร้เฮาก็เริ่มเติบโตแล้ว อ้าว นี่จุ่มหนึ่งพี่น้องเอ้ย บาดนี้ นี่คือเศรษฐกิจพอเพียง ล้อรถมีประโยชน์ รถยางแตกเขาทิ้งเอามาใช้เป็นประโยชน์ได้นะคะ อย่าไปทิ้งที่อื่น เอาดินใส่ปลูกของกินได้นะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าวันด้วยนะคะ